ค่ะสวัสดีนะคะท่านผู้ชม วันนี้ก็จะมาทำความสะอาดนะคะ ด้านข้างของศาลพระภูมินะคะ เพื่อที่เราจะเอาพืชผักนะคะ มาปลูกเป็นไม้ประดับแทนนะคะ เพราะว่าต้นลิ้นมังกรกับว่านหางจระเข้นะคะ โดนแดดแล้วใบไหม้อะค่ะ ตอนนี้ก็คือไม่สวยแล้วนะคะ เราก็เลยจะเปลี่ยนนะคะ ค่ะ เราก็ ดายหญ้านะคะทำความสะอาดด้านนี้นะคะ เสร็จแล้วเนาะ ส่วนด้านนู้นเราก็ยังไม่ได้ทำอะค่ะ ส่วนเศษหญ้าที่เราเอาออกนะคะ ก็ไปอยู่ฝั่งนู้นนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาหินมาใส่นะคะ ตรงรอบขอบแปลงเนาะ เพราะว่า พื้นที่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ต่ำอะค่ะ แล้วก็ใช้ไม้นะคะ ปาดๆให้พื้นดินเสมอกันนะคะ ก็เอาหินฝุ่นนะคะมาให้พื้นเขาเสมอกันนะคะ เราก็จะเอาพืชผักที่มีอายุยืนนะคะ แล้วก็ทนแดดอะค่ะ ชอบแดดเนาะ แล้วก็จะเอามาปลูกไว้ตรงนี้ค่ะ ค่ะ เราก็จะเอาคะน้าเคลนะคะ ใบหยิกเนาะ แล้วก็ไดโนเคลอะค่ะ แล้วก็จะมีปูเล่ด้วยนะคะ พืชผักชนิดนี้นะคะ ก็อยู่ได้1ปีขึ้นไปนะคะ เราก็เลยจะนำไปปลูกไว้ที่ด้านข้างของศาลพระภูมินะคะ เขาก็จะมีความเขียวนะคะ แล้วก็จะเป็นไม้ประดับไปได้ด้วยค่ะ ค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นไดโนเคลนะคะ ที่เราปลูกลงในกระถางนะคะ แล้วก็จะยกไปต้นหนึ่งนะคะ ซึ่งก็จะเป็นกระถางดำอะค่ะ ค่ะ และนี่ก็อีกต้นหนึ่งนะคะ ที่เราปลูกลงใน ถุงดำนะคะ ซึ่งก็จะ ยกไปง่ายนะคะ ที่เราจะทำการย้ายไปปลูกนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะ ก็อยู่ในกระถางใหญ่นะคะ เราก็จะเอาไว้ตรงนี้ละค่ะ ก็ค่อนข้างต้นใหญ่ต้นสูงแล้วนะคะ แต่ว่า ยังอยู่ในถุงดำอยู่เลยค่ะ เราก็เลยจะย้ายไปปลูกด้านหน้านะคะ ค่ะ นี่ก็เป็นพืชผักนะคะ ที่เราได้เลือกออกมาเนาะ เพื่อที่จะทำการปลูกในแปลงนะคะ ด้านข้างของศาลพระภูมิอะค่ะ แล้วก็จะปลูกให้เขาเป็นไม้ประดับนะคะ แต่ก่อนที่เราจะปลูกอะค่ะ เราก็ จะ พรวนดินนะคะ แล้วก็ขุดหลุมนะคะ รองพื้นด้วยปุ๋ยคอกนะคะ แล้วก็จะมี อันนี้ก็จะเป็นดินใบก้ามปูนะคะ ที่เขาย่อยสลายดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่ลงไปเลยค่ะ แต่ว่าเรายังไม่ได้ทำการร่อนนะคะ ค่ะ ก็จะรื้อต้นลิ้นมังกรออกไปนะคะ เดี๋ยวจะไปหาที่ปลูกใหม่เนาะ ค่ะ เราก็จะทำการพรวนดินก่อนนะคะ ค่ะ พอเราพรวนดินเสร็จนะคะ ก็จะขุดหลุมลงนิดนึงนะคะ เพราะว่าตรงนี้นะคะก็จะเป็นพื้นดินเนาะ แต่ว่าเราเอาอิฐนะคะ มาวางเป็น2ชั้นนะคะ เขาก็เลยจะต่ำกว่า ดินที่อยู่ในกระถางที่เราจะยกมาปลูกเนี่ยค่ะ เราก็เลยขุดหลุมนะคะ ลงลึกลงไปอีกเนาะ เพื่อที่จะให้เสมอกันกับขอบกระถางอะค่ะ แล้วก็อิฐนะคะที่เราวางเนี่ยค่ะ แต่ก็รองพื้นด้วยปุ๋ยคอกนะคะ แล้วก็เอาดินโรยนิดนึงค่ะ เพื่อไม่ให้รากพืชนะคะ โดนกับปุ๋ยคอกโดยตรงอะค่ะ ถุงนี้ก็ใช้มานานแล้วนะคะ ก็เกือบปีแล้วเนาะ ก็จะเริ่มผุแล้วนะคะ ก็เลยทำการฉีกเลยค่ะ ค่ะ ก็ทำการยกลงเลยนะคะ ต้นเขาก็สูงแล้วก็ใหญ่พอสมควรนะคะ เพราะว่า ต้นนี้ก็ได้มาจากการปักชำจากแขนงนะคะ ก็เกือบปีแล้วค่ะ แต่ว่าต้นสูงมากเลยนะคะ ค่ะ ก็จะจัดมุมนะคะ หามุมที่สวยๆนะคะ ออกมาด้านหน้าถนนนะคะ เพื่อที่เราจะ ทำให้เขาเป็นพุ่มสวยนะคะ เป็นไม้ประดับอะค่ะ ค่ะเราก็ได้นำพืชผักต่างๆนะคะ ออกจากถุงค่ะ แล้วก็เอามาลงแปลงเสร็จแล้วนะคะ แต่เราก็จะต้องเติมดินลงไปอีกอะค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเติมดินนะคะ เราก็จะโรยปุ๋ยคอกอีกชั้นหนึ่งค่ะ ก่อนที่จะนำดินใบก้ามปูนะคะ มา เทลงไปอีกนะคะ เป็นชั้นสุดท้ายเนาะให้เขาเสมอกับก้อนอิฐที่เราวางเนี่ยค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็ค่อนข้างใกล้จะมืดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะต้องเร่งมือทำอะค่ะ ค่ะ เมื่อวานเราก็ยังปลูกไม่ทันเสร็จเลยนะคะ ก็มืดก่อนเนาะ วันนี้ก็เลยมาอัปเดตตอนเช้าวันใหม่อะค่ะ แล้วก็ทำการปลูกเสร็จเรียบร้อยค่ะ เมื่อวานก็มีโรยปุ๋ยคอกนะคะ แล้วก็นำใบก้ามปูนี่ค่ะ มาเทกลบอีกทีนึงนะคะ เพื่อที่จะให้ดินเขาเสมอกับก้อนอิฐที่เราวางไว้เนี่ยค่ะ ก็จะได้ดูสวยงามนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราปลูกไปนะคะ ประมาณ 2 อาทิตย์นะคะ พืชผักต่างๆนะคะ อย่างเช่นปูเล่นะคะ แล้วก็ คะน้าเคลใบหยิกนะคะ ก็โตขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะคะ เพราะว่าเราก็ปลูกลงดินนะคะ ในพื้นที่กว้างนะคะ รากเขาก็จะ ชอนชัยนะคะ เลื้อยไปไกลได้นะคะ ไม่เหมือนกับที่เราปลูกในถุงข้าวที่อยู่หลังบ้านเนาะ ก็จะไม่สวยเท่าตรงนี้ค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะก็ได้แดดดีนะคะ ใบเขาก็เลยจะหยิกนะคะ แล้วก็จะเป็นทรงพุ่มบานออกนะคะ ปูเล่ก็เหมือนจะมีเพลี้ยนะคะ ใบเริ่มงอแล้วเนาะ เดี๋ยวเราก็จะเอา น้ำหมักอะค่ะมาฉีดพ่นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไดโนเคลนะคะ ก็ ต้นใหญ่ขึ้นนะคะ ค่ะ แค่นี้เราก็เปลี่ยนพืชผักนะคะ ให้เป็นไม้ประดับได้แล้วค่ะ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามมารับชมค่ะ